ก็ในส่วนวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำกังหันนะครับ แบบแนวตั้งนะครับ แบบหมุนรอบทิศทางนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะใช้เป็นขวดน้ำนะครับผมเป็นขวดน้ำดื่มนะครับ ผมก็จะใช้ทั้งหมดสามขวดนะครับผม ก่อนอื่นก็มาทำการตัดฉลากทิ้งกันก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะมาทำการตัดในส่วนของที่คอขวดนะครับ ตัดบริเวณนี้นะครับ โดยการตัดอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้ตัดแค่สองขวดนะครับ โดยอีกขวดหนึ่งคือผมจะเอาไว้เป็นตัว สำหรับตัวกังหันนะครับผม ส่วนสองขวดนี้คือจะเอามา ทำในส่วนของใบพัดนะครับผม พอเราตัดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการแบ่งครึ่งนะครับ โดยครึ่งนี้ให้เราตัดตามเส้นรอยขวดเลยนะครับ ก็จะเป็นรอยพอดีนะครับ เราก็ตัดตามรอยได้เลยนะครับ ก็จะได้อย่างละครึ่งนะครับผม ก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัดอีกขวดหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วพอขวดของเราที่เหลือนะครับ เหลือท่อน ครึ่งข้างล่างนะครับผม ผมก็จะตัดลงไปอีกนะครับผม ก็จะเอามาทำเป็นใบพัดอีกนะครับผม ก็ตัดเหมือนเดิมเลยนะครับผม แบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ สองขวดทำเหมือนกันเลยนะครับผม คราวนี้นะครับเราก็จะมีใบนะครับทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแปดใบนะครับผม นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนในขวดนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวกังหันนะครับ อันนี้ก็มาทำการเจาะรูก่อนนะครับผม เจาะรูนะครับ เจาะรูที่ก้นขวดแล้วก็เจาะรูที่ฝานะครับ เพื่อที่เราจะไว้ เสียบลวดนะครับ ให้ตัวกังหันของเราหมุนได้นะครับผม แค่นี้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการติดใบพัดนะครับ ผมจะใช้เป็นหัวแร้งนะครับ ก็ใช้หัวแร้งนะครับ จี้ให้เป็นรูเลยนะครับ เพื่อให้ตัวพลาสติกเนี่ยละลายนะครับ ละลายก็เขาจะติดติดกันนะครับผม นี่นะครับ ก็ใช้จี้เป็นรูเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะใช้เป็นวิธีนี้นะครับโดยการติดตัวใบพัดนะครับ โดยการติดนะครับผมก็จะติดนะครับนี่เลยติดตามรอยเส้นรอยขวดเลยนะครับโดยการแบ่งครึ่งแบ่งอะไรนะครับผมจะติดใบ ในส่วนตรงนี้นะครับไว้ทางด้านบนสี่ใบนะครับ อันนี้ก็ติดนี่นะครับสองใบไปก่อนนะครับแล้วก็อีกสองใบก็มาติดเลยนะครับ ผมจะใช้การติดทางด้านบนสี่ใบแล้วก็ด้านล่างสี่ใบนะครับ นี่ครับทางด้านบน ผมก็จะใช้หัวแรงจี้ค่อนข้างที่ว่าจะหลายรูหน่อยนะครับเพื่อให้ติดนะครับให้ติดให้แน่นหนาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านล่างนะครับอีกทางด้านหนึ่งโดยการติดตรงนี้นะครับผมจะไม่ติดให้มันตรงกับด้านบนนะครับผมจะติดให้อยู่ สลับกันนะครับให้อยู่ตรงช่องระหว่างกลางสำหรับด้านบนนะครับ ก็คือจะให้ใบพัดเนี่ยมันอยู่สลับกันนะครับ เวลาลมมาจะได้รับลมได้ดีนะครับ ซึ่งกังหันทรงแบบนี้นะครับเวลาเราตั้งไว้นี่ก็จะรับลมได้ทุกทิศทางเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะติดให้มันสลับกันกับทางด้านบนนะครับผม การที่เราติดสลับกันนี้ก็คือเพื่อที่จะรับลมได้ หลายๆทางนะครับผม ถ้าเราไปติดตรง กับทางด้านบนนี่ก็คือเหมือนรับลมพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าอย่างนี้ก็ มีลมก็จะรับลมได้ดีกว่านะครับ นี่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จนะครับผม ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการพ่นสีนะครับผม พ่นสีเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับผมผมก็จะทำสีไว้ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับผม นี่นะครับผม มีลมนะครับก็หมุนนะครับกังหันแบบนี้ก็จะหมุนได้รอบทิศทางนะครับไม่ว่าลมจะมาทางไหนนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ